สมาคมอีสานแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้ ขอเชิญร่วมงานอีสานบอลเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ณ Arcadia Community Center ชมพิธีแห่บั้งไฟที่ยิ่งใหญ่ สนุกสนานกับการเต้นรำ อิ่มอร่อยกับอาหารอีสานที่เลิศรส และคุณอาจจะได้รับรางวัลหนุ่มสาวชาวอีสาน รายได้จากการจัดงานมอบให้โครงการอาหารกลางวันเด็กๆในชนบทภาคอีสาน สอบถามข้อมูลหรือร่วมบริจาคได้ที่คุณรังสิตคงจันทร์ ห้าหกสอง แปดเก้าหก สามศูนย์ศูนย์สาม คุณพูนศิลป์สุทธิสาร สามสองสาม หกศูนย์แปด ห้าแปดสี่ศูนย์ คุณวราพรเตียประสิทธิ์ แปดหนึ่งแปด หกสามสาม สามหนึ่งเจ็ดเจ็ด คุณเบญจพรอันฤชัย ห้าหกสอง ห้าห้าหก สี่สองเก้าแปด มาม่วนชื่นโฮแซวกันเด้อค่ะ